เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกมโรม่าอีกเช่นเคยนะผมเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับที่วันนี้มาช้ามาสายนะครับ เพราะว่า คลิปเมื่อวานมันก็ตอบโจทย์นะนะ เออดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมว่าทำไมผมถึงจะมา ช้านะครับเพราะว่า ตื่นสายนั่นเองนะครับผมไม่ใช่สายดึกเลยนะฮะ โอเควันนี้นำทุนเข้ามาหนึ่งร้อยครับเพราะว่าทุนหนึ่งร้อยนี้มาลุ้นกันว่าเราจะไป ได้ไกลหรือเปล่ามันจะพาเราไปได้ไกลสักแค่ไหนนะโอ้โห ขี้โม้มาเกือบจะนาทีหนึ่งนะ ลุยกันเลยครับกลัวคนดูจะเบื่อเสียเวลาต้องขออภัยจริงๆที่พูดมากครับ พอดีว่าตื่นเต้นก็อยากจะแบ่งปันนะนะ สิ่งดีๆอืม เฮ้ย เอาแล้วเงียบกริบเลยทีนี้ โลมาอย่าทำอย่างนั้น ถือว่าขอกันคนกันเอง มาดีๆเถอะ จะได้เฉิดฉายกับเขาแล้ว อือหือ dead line dead air สุดๆอืม แล้วไหลมาอย่างนี้ หยุดนั่นไง หนักกว่าส้มหยุดอีกครับจังหวะนี้ ส้มหยุดก็ยังสู้เราไม่ได้แล้วค้างไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหโรมา เอาดี ดีๆ ค้างยาวเลยอ่ะคนดู เดี๋ยวขอรีก่อนเผื่อมาแป๊บหนึ่งนะครับขอ stop คลิปแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วยังไม่ทัน stop เลย <laughs> รู้สึกว่ามันจะหน่วงแล้วนะ ไม่ใช่แล้ว สงสัยเราจะโดนจ้องจะเล่นคุณ เริ่มมีกลิ่นมา สงสัยโรมาบอกเฮ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ โคตรโหดโคตรอันตราย หนีให้ไวไปให้เร็วครับ แล้วเทอร์โบไง แล้วผมเทอร์โบไง เออ หืม กว่าจะมา กว่าจะเข้า หมดกันไปเท่าไหร่แล้วครับ กับคำว่าของมันต้องมี มันต้องลุ้นหน่อย อือหือ อือหือไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ้ย เฮ้ย คนดูว่ามันใช่ไหมเหลือแค่หกหมื่นเองนะ เริ่มไม่ใช่แล้วบอกเลยไม่ใช่แล้วนะ ได้แค่สิบหมุนเท่านั้นแหละฮะ ถ้าไม่ไหวก็คงต้องไปกันต่อ <laughs> อี พี ต่อไปอะไรงี้ โอ้โห โอ้ยอย่าให้บ่นเลยนะ โรม่า ขอร้องเลย หนักเกิน มันก็หนักไปบางทีอ่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ โอ้ ฟื้นคืนชีพครับ แต่เรายังไว้ใจอะไรยังไม่ได้นะ โอ้ โอ้ เกินไป นี่มันก็เกินไป หนักครับ แบบนี้หนักครับ หนักจัด หนักใจเลยอ่ะ มันใช่เหรอ อย่างนี้มันใช่เหรอวะ เกินไปบางทีอ่ะ อืม บางทีมันก็เกินไป เกรงใจกันบ้างวัยรุ่น ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ ยื้อสุดๆเลย ยังไม่ขึ้นแดนบวกสักทีนะ ตอนนี้ โอ้โห ทำไมไม่เป็นโล่อะ แล้วขวานมาลงตรงนี้แทนนะ โอ้โห จะได้เฉิดฉายอยู่แล้ว ไอ้หนุ่มเอ้ย ยาก ผมบอกเลย โคตรหยาบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมลำบากใจที่สุดแล้วครับ โอ้โห ตัวแพงทั้งนั้น ไม่เข้ากันสักตัวเลย เหลือจะเชื่อเลย โห ยังชอบเลยว่ะ เกมก็หน่วง ยังจะทำกันอย่างนี้อีก ไป ยอมครับ จบเจ้าไม่แล้วหรือทุนหนึ่งร้อยก็ยังไม่รอดนะครับ ตอนนี้ยังทำทุนหนึ่งร้อยมาแดนบวกได้เยอะๆ ยังไม่ได้สักคลิปเลยนะคุณดู รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน